ตอนนี้นะคะ look ha มาหาเหรียญเข้ากระเป๋า Binance นะ เป็นเหรียญ Bitcoin Cash นะคะ BCH นะคะ นี่ ตัวนี้เลย ตอนนี้ look ha ได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าสามหนึ่งหก นะคะ มูลค่าเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดครบ หนึ่งเนี่ย มูลค่ามันจะประมาณเท่านี้นะ ถ้าหนึ่ง Bitcoin Cash เนี่ย มูลค่ามันอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะคะ ณ เวลาตรงนี้นะ มันอาจจะมี การเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลงนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลานะ ในวันอัดคลิปนะคะ ก็มาเปิดข้อมูลตรงนี้กัน เจ้าตัวเนี้ย หาเหรียญง่ายๆทำได้แค่ประมาณไม่ถึงสัปดาห์นะ ก็สามารถถอนแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นการถอนเงินของเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นการหาเหรียญ จาก Telegram นะคะ เป็นหาเหรียญ BCH นะคะ ก็จะ เป็น BCH ชิดบอลนะคะ เดี๋ยวจะทำการถอนรีวิวให้ดูนะ รีวิวการถอนให้ดูนะคะ ว่าเงินจะเข้าเร็วหรือว่ามันจะจ่ายจริงไหม ทีนี้ก็เกิดการผิดพลาดนะ เลือกผิดกระเป๋าผิดที่นะคะ ก็เลยยังไม่มานะ ก็เลยอัดคลิปใหม่นะคะ อ่ะ คราวนี้กีนี้ไปถามเพื่อนมาละ ตอนนี้นะคะ เข้ามาที่ balance นะ มันก็จะขึ้น ข้างๆคำว่า withdraw นะคะ ให้ไปเลือกกระเป๋าตรงนี้เลยนะ อ่า เข้ามาที่ฝากเงินนะคะ ของตัว B BCH นะคะ ของเจ้า Binance นะ เข้ามาตรงเลือกอันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปตรงไหน แป๊บนะคะ ถ้าใครแบบมือใหม่เหมือน look ha เนี่ย ก็เดี๋ยว บอกตรงไหนที่ว่าจะถอนเงินนะ เข้ามาตรงที่ภาพรวมก่อนนะอะสมมุติว่าเข้ามาที่ภาพรวมนะคะ เข้ามาที่ สปอตนะคะ เข้ามาที่กระเป๋าตังค์ถ้าเราหาไม่เจออย่างเงี้ยเราก็พิมพ์ไป เลือกตรง BCH นะคะ Cash ตัวนี้เลย เอ่อ มันจะซูมไม่ได้นะ เข้ามาที่ฝากเงินค่ะ เข้ามาตรงนี้เลย Bitcoin Cash นะคะ เข้ามาตรงกระเป๋าตังค์ทีนี้ look ha เลือกผิดนะ ก็เลย มันฝากไม่ได้นะคะ ก็เข้ามาที่คัดลอกลิงก์ กลับไปที่แอปเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าให้ ป้อนที่อยู่นะ ดีนะคะแนนมันไม่หายปุ๊บ กด ว่าจะถอนหมดหรือว่าจะถอนแค่ ขั้นต่ำของมันนะคะ ก็จะกด หรือหรือจะเหลือเอาไว้ดี เอาไว้เป็นแบบทุน อ่ะ กด ก็บอกว่า มันให้ถอนขั้นต่ำนะ อ่ะ ถอนหมดเลยนะคะ กด confirm อ่ะเขาบอกว่าทำการถอนสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับเข้าไปดูที่กระเป๋า
มาดูประวัติการถอนเงินนะคะ ได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาดูที่ Binance ได้นะคะ มันจะมีหลักฐานว่าส่งอีเมลภายในหนึ่งชั่วโมงนะ ว่าเงินเข้ากระเป๋า Binance เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะอย่ามาดูการทำงานของ Telegram นะ ที่มันบอกว่าง่ายๆนะ ตอนนี้มาตรง Telegram ด้านหน้านะคะ จะเป็นโปรแกรมอย่างนี้นะ ถ้าใครยังไม่มี เดี๋ยว look ha จะทิ้งลิงก์ Telegram ไว้ให้นะคะ การโหลดนะ แล้วก็ลิงก์ของการหาเหรียญต่างๆนะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ข้างล่างไว้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญเดียวนะ ตอนนี้เข้ามาหาเหรียญของเจ้าตัว Bitcoin Cash นะคะ หรือ B BCH Click bot นะคะ อ่ะ กดเข้ามา กดเข้าไปที่ขีดสามขีดนะคะ สีน้ำเงิน กดไปที่ เมนูลิงก์นะคะ เมนู อ่า โชว์เมนูนะ กดเข้ามาวิไซต์นะ ตรงรูปจอนะคะ กดเข้าไปที่ go to website กดเปิดลิงก์นะคะ เลื่อนหน้าเว็บไปเรื่อยๆนะคะ กดกลับ อ่า มันจะบอกเลยว่า อ่า ได้รับ เหรียญประมาณเท่านี้นะ ก่อนหน้านี้ที่กดเนี่ย look ha ลืมบอกไป จะมีเหรียญอยู่เท่านี้นะคะ นี่เลย หนึ่งพันเก้าสิบหก นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามากดดูว่ารอบเนี้ยเราได้ อ่า เหรียญเท่าไหร่นะคะ อ่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาละ ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบสอง เหรียญนะคะ ห้าสิบสอง จุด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 นะ เหรียญนะคะ ก็กดดูไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าโฆษณามันหมดเนี่ย มันก็จะขึ้น sorry นะคะ sorry ไม่มีโฆษณาแล้วนี่ประมาณนี้เลย มันจะขึ้น sorry ไม่มีโฆษณาแล้วนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาทำอีกทีนะ คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ